สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู แกงป่าปลาดอร์ลี่ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำพริกแกงป่านะคะ ครึ่งถ้วยตวงที่เตรียมไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คนน้ำเปล่ากับน้ำพริกให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ฟักทองหั่นเป็นชิ้นนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยมะเขือเปราะ ห้า ลูก คนให้พอเข้ากัน จากนั้นก็รอให้มะเขือสุกประมาณ สาม นาทีค่ะ พอมะเขือสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วฝักยาว หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง แล้วก็ข้าวโพดอ่อนอีก หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงลงไปค่ะ ตามด้วยปลาดอรี่ สองร้อย กรัมค่ะ ในระหว่างนี้อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ปลาสุกประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ถ้าเราคนก่อนที่ปลาจะสุกก็อาจจะทำให้คาวได้นะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือพวงนะคะ สาม ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดฉีก สาม ใบ พริกไทยอ่อน สอง ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ หนึ่ง เม็ด และกระชายซอย ครึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไป หนึ่ง ถ้วยค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงป่าปลาดอรี่ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ